สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะลูกสำหรับวันนี้นะครับสำหรับป .3 เราจะมาเรียนกันเรื่องสัญลักษณ์แทน เสียงของโน้ตดนตรีไทย แต่ว่าก่อนหน้านี้เราเรียนกันมาในเรื่องของสัญลักษณ์แทนความยาวของเสียงไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็แทนตัวโน้ตต่างๆเนี่ยแต่ว่ามาสเตอร์ไม่ได้ให้เอาลงในบรรทัด 5 เส้นสำหรับโน้ตดนตรีสากลนะครับ ให้นักเรียนรู้จัก ตัวแทนของมันก่อน สัญลักษณ์หน้าตาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตาของโน้ตนักเรียนก็จะเห็นแล้วว่าจะมีรูปแบบคับเบตมีนู่นนี่นั่นสำหรับสากลนะครับ ส่วนของดนตรีไทยเราก็มีเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราลองมาดูไปพร้อม ๆ กันนะครับ ว่าวันนี้นะครับเราจะเรียนกันในหัวข้อเรื่องที่ว่า สัญลักษณ์แทนระดับเสียงดนตรีไทย โดย ทอมนะครับหรือมาสเตอร์ทอมนั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนเราลองมาดูว่าในเรื่องที่มาสเตอร์ เอาขึ้นมาวันนี้เนี่ยมาสเตอร์แบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 เรื่อง มาดูกันว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมีความหมายสำคัญอย่างไร แล้วก็มีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรเนาะคอนเทนต์ที่1มาสเตอร์จัดไว้ให้ก็คือจำนวนสัญลักษณ์ ระดับเสียง และก็คอนเทนต์ที่ 2 ก็คือวิธีการเขียน ทีนี้เนี่ย ถ้านักเรียนบอกว่า มาสเตอร์ถ้าเรียนวิธีการเขียนต้องเตรียมสมุดหนังสือไหมไม่ต้องนะพอนักเรียนเห็นนักเรียนก็รู้เลยว่าอ๋อมันเขียนยังไงเพราะนักเรียนเขียนมาตั้งแต่อนุบาล ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูครับ ทีนี้เราไปดูกันก่อนเรื่องของจำนวนทั้งหมดของสัญลักษณ์แทนเสียงดนตรีไทย มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 เสียง ก็คือมี 7 ตัวนั่นเอง แต่ละเสียงเป็นไงห่างกันอย่างละ 1 เสียง ถ้าโน้ตดนตรีสากลเนี่ยจะห่างกันอย่างละครึ่งเสียงด้วยนะบางครั้งนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือ เมื่อเรานับไปแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 ไปจนถึงตัวที่ 8 พอขึ้นตัวที่ 8 ในโน้ตดนตรีไทยนะครับ เราจะเรียกกันว่า 8 แต่มันมีภาษาอังกฤษมารองรับด้วยก็คือคำว่า octave นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นักเรียนพอจะเข้าใจเนาะสรุปว่าสัญลักษณ์แทน เสียงดนตรีไทยมีจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ลูก 7 เสียงห่างกันอยู่ละ 1 เสียง และแต่ละตัวถ้านับรวมกันแล้วจนไปถึงตัวที่ 8 ไล่ไปแล้ว ตึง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 ไปจนถึงตัวที่ 8 เนี่ย มันรวมเป็น 8 ตัวนับว่าเป็นคู่ 8 หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า octave โอเค นี่เรามาดูกันต่อว่าไอ้โน้ต 7 ตัวที่มาสเตอร์พูดเมื่อกี้มันมีอะไรบ้าง ตัวแรกว่ากันด้วยดอเด็ก แทนเสียงอะไรลูกเสียงโดนักเรียนเคยได้ยินอยู่แล้วเนาะ รอเรือแทนเสียงเรมอม้าแทนเสียง มอม้าแทนเสียงอะไรครับมอม้าแทนเสียงมีฟอฟันแทนเสียง ฟาซอโซ่แทนเสียงซอนลอลิงแทนเสียงลาทอทหารแทนเสียงที เราไล่โน้ตพร้อมๆกันนะลูกลองไล่ตัวหลังอย่างเดียวนะครับ โด เรมีฟาซอนลาทีแบบนี้อีกทีหนึ่ง โด ช้าๆก่อน เร มี ฟา ซอน ลา ทีโอเคนะมีทั้งหมด7เสียงไล่ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมกันเลย วันนี้มาสเตอร์มี โน้ตมาให้นักเรียนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปไล่โน้ตเนี่ยพร้อมๆกันนะครับ นักเรียน เวลาที่เรียนไล่โน้ตนักเรียนจะต้องดูโน้ตให้เป็นก่อนวันนี้มาสเตอร์เอาตัวอย่างของโน้ตเนี่ยมาแค่ทั้งหมดมีทั้งหมด5ตัวโน้ต นะครับนับไปถึง6นู่นเนาะมีแค่โดเรมีแล้วก็ซอนกับลามีเท่านี้เองนะครับไม่ได้มีมากมายเลยตัวแดงของมาสเตอร์ที่ให้มานั่นคือหมายความว่าเป็นตัวที่จะ ขึ้นบรรทัดใหม่และก็เป็นตัวที่แทรกเข้ามาเพื่อเกิดความเกิดสำเนียงของความไพเราะเดี๋ยวเราลองมาฝึกช้าๆพร้อมๆกันก่อนนะโดยที่ยังไม่ต้องเข้าจังหวะนะไม่เข้าเกมนะ โดเรมีเรโด ลาซอนลาโดเรมีเรโดแบบนี้นะครับต่อไป ซอนมีซอนโดเรมีเรโด ลาซอนลาโดเรมีเรโดอ่ะ อีกทีหนึ่ง โด เรมีเรโด ลาซอนลาโดเรมีเรโด ซอนมีซอนโดเรมีเรโด ลาซอน โดเรมีเรโด ลองได้ยังน่าจะใกล้เคียงเนาะเดี๋ยวเราลองไปฝึกตามเกมนี้เลยคือเกม การร้องโน้ตพร้อมกัน เดี๋ยวลองมาดูพร้อมๆกันนะครับ เริ่มที่อันแรกครับเริ่มที่อันแรกคือจังหวะช้าพร้อมยังไป พร้อมเริ่ม โดเรมีเรโด ลาซอนลาโด เรมีเรโดซอนมีซอนโดเรมีเรโดลาซอนลาโดเรมีเรโด คนไหนยังไม่ได้อีกช้าๆอีกทีนึง โดเรมีเรโดลาซอนลาโด เรมีเรโดซอนมีซอนโดเรมีเรโดลาซอนลาโดเรมีเรโด ลองมาจังหวะปานกลางกันบ้างนะครับ จังหวะปานกลาง โดเรมีเรโดลาซอนลาโดเรมีเรโดซอนมีซอนโดเรมีเรโดลาซอนลาโดเรมีเรโด ทีหนึ่งจังหวะปานกลาง ไม่ยากใช่ไหมครับไม่ยากทีหนึ่ง โดเรมีเรโดลาซอนลาโดเรมีเรโดซอนมีซอนโดเรมีเเรโดลาซอลลาโดเรมีเรโด ต่อไปจังหวะเร็วกันบ้างพร้อมแล้ว หนึ่งสองสามโดเรมีเรโดลาซอลลาโดเรมีเรโดซอลมีซอลโดเรมีเรโดลาซอลลาโดเรมีเรโด อีกครั้งหนึ่งนะอีกครั้งหนึ่งพร้อมกัน โดเรมีเรโดลาซอลลาโดเรมีเรโดซอลมีซอลโดเรมีเรโดลาซอลลาโดเรมีเรโด ใครท่องได้อย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับยังไงครับสำหรับตัวโน้ตดนตรีไทยยากเลยเนาะมีอยู่แค่7ตัวเอง เพียงแต่ว่านักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นกับการท่องโน้ตบางคนก็จะท่อง โนนะไม่แน่โนแบบนี้อาจจะเพี้ยนได้ฉะนั้นเวลาท่องโน้ต โน้ตเป็นตัวฐานสำคัญของการเล่นดนตรีเพราะฉะนั้น สิ่งนี้มาสเตอร์ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ